มาย่างห้าง โอ้ มาย่างหาดพี่น้อง หาด
พูดกันเหรอ
มีเรือนำส่งพร้อม มีโลเรือนำส่งพร้อม ริมโขง
ถ้าข้ามฝั่งแล้วไปแล้วมันก็จะเป็น ประเทศอะไร ไม่ถ้าข้ามฝั่งนี้ไปแล้วอะ
ประเทศลาวเหมือนกันนั่นเอง หรืออันเดียวกัน
เฮด่วนก็มา
ก็ยางลงไปด้วย
คนเยอะเลย โอ้ย ลงไปพู้น
เราตกแข่งหมดเลยนะ
ลงไปพู้น หาด น้ำโขงเบิ่งดูพี่น้องเรา น้ำโขงแห้งคักแห้งแน่พู้น
อยากเอาหัวยาง
ในคน คนกำลังยืนรอลงหาด หาดท่ามะเฟืองค่ะ คือจุดนี้ คนมาเล่นสงกรานต์นะคะ จะมีเรือรับส่ง นี่คือเรือรับส่ง นี่ เรือรับส่ง พู้นบัดนี้ส่งไปพู้น ส่งไปตรงนั้น อันนั้นตรงนั้นจะเป็นจุดเล่นน้ำค่ะ โอ้ย สะออนคนหลาย คนเยอะมาก คนกำลังรอกัน สาวอรบ้านนารอคิวอยู่ ยังบ่ทันได้คิวบางคนนะ สงกรานต์ คนเยอะแยะ อันนี้ขนาดไอ้เพิ่นเพิ่งเปิดด้วยนะ เพิ่นเพิ่งเปิด อั่น มันเช้าอยู่เนาะ เช้าอยู่ จักหน่อย บ่ายบ่ายมายิ่งจะเยอะคน คนทางไกลยังบ่ทันมา มีแต่คนทางใกล้ อำเภอท่าบ่อ ตำบลท่ามะเฟือง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนะคะ คือจุดนี้ ชมไปตามๆกันพี่น้อง หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะ ที่คนจะเข้ามารวมกันเนี่ยเนี่ย โอ้นฟัง นี่คือน้ำโขงนะคะ โน่นก็จะเป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน สวยงามบรรยากาศดีนะคะ ไปพูนมีหลายที่นะคะ ทางนู้นก็มีไกลๆนู่น มีหลายที่ สวยงามบรรยากาศดี คนเยอะแยะ ม่วนม่วนพี่น้องเขาม่วน นี่คือ วันปีใหม่ของไทยเนาะ คนมาเยอะแยะเลย ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับสาวอรบ้านนาด้วยนะคะ อันนี้คือคลิปเที่ยวเนาะค่ะเนาะ คลิปเที่ยว ในวันสงกรานต์ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่